เมื่อผมตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น การได้นอนหลับกินจนอิ่ม ทำให้ผม รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้ว ผมก็พบความสลดใจ เมื่อผมรู้ว่าตรัน และหน่วยทหารเยาวชนกู้ชาติ ได้จากผมไปซะแล้ว พวกเขา กำลังเดินทางไปสู่สนามรบ ไปกู้ชาติ กู้แผ่นดินกัมพูชา พวกเขา ช่างกล้าหาญและทรนง ขณะที่ผม ซึ่งเป็นคนเขมรเช่นเดียวกับพวกเขา หลบหนีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดเมืองนอน มุ่งสู่อิสรภาพอย่างคนเห็นแก่ตัวหนึ่งที่ผมรู้จักตรันและสหายของเขา มันทำให้ผม มีความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีสำนึกแปลกๆเกิดขึ้น ผมหวังอย่างยิ่ง สักวันหนึ่ง ผมคงได้มีโอกาสได้ทำอย่างตรันและสหายของเขาบ้าง
อ้าว ไอโซ มึงพาน้องมาที่นี่ทำไม
ก็ไปเมืองไทยเหมือนทุกคนนั่นแหละ
แล้วพ่อแม่มึงอยู่ไหน กูไม่เห็น
พ่อแม่ฉันตายหมดแล้วเหลือฉันกับน้องสองคน
ตายห่า ป้าสงสารมึงจริงๆ
ฉันไม่คิดจะมาพบป้าที่นี่
ดีแล้วดีแล้วที่ได้เจอกัน เอ๊ะดูท่าทางน้องมึงไม่สบายนะ
มันก็ป่วยอย่างนี้มาตลอดทางฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดี
ดีแล้ว ดีแล้วล่ะป้าจะดูแลน้องให้มึง ลูกป้าก็เพิ่งจะตายเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
พวกเวียดนามเวลาเนี้ยมันกำลังรุกหนัก มันคงกะที่จะยึดแผ่นดินเขมรให้ได้
คงยากที่ฝ่ายเราจะต้านทานมันไว้ได้
ก็นั่นน่ะสิ เขาว่ากลุ่มของซอนซานที่สะพานเหล็ก คืนนี้ต้องแตกแน่ๆเพราะวันนี้พวกเวียดนามมาล้อมไปหมดแล้ว
มันมีกำลังสักเท่าไหร่วะ
ก็ประมาณสัก200 คน เป็นทหารเด็กสักครึ่งหนึ่งแล้วจะเอาอะไรไปสู้กับมัน พวกมันมาเป็นกองทัพ
สงสารในพวกเด็กมันแต่ไม่รู้จะช่วยเหลือมันได้ยังไง ใจมันเด็ดจริงๆ
ก็พวกมึงคิดแต่จะหนี ปล่อยให้พวกเด็กมันสู้ ยังจะมีหน้ามาพูดอีก
กูหนีไม่ตั้งหลักหรอกเว้ย
พอใครชนะมึงก็เข้าข้างพวกเขานะสิทุยอีหน้าตัวเมีย
ใครๆมันก็กลัวตายเท่านั้นนะวะ
ก็พวกมึงมันกลัวตายอย่างนี้นี่แหละประเทศเขมรมันถึงได้ถูกลุกลานแบบเนี้ย
เด็กหาพวกนั้นนะกูยอมใจมันจริงๆมันฆ่าได้ทั้งๆที่ตัวมันเท่าลูกหมา
ใจจริงกูก็อยากจะไปช่วยรบแต่ติดที่ว่ากูมีภาระต้องดูแลครอบครัว
ถ้าไม่มีสงคราม พวกเราก็คงไม่ต้องระหกระเหินบ้านแตกสลายขาดอย่างนี้หรอก
คนเดินดินเข้ามาได้ วิทยุของเราสนับสนุนด่วน ยิงใหญ่มาถล่มเราแบบนี้ทันที พรุ่งนี้เช้าเราไม่หวังแตกแน่
สอนซานเรียกพรพจน์สอนซานเรียกพรพจน์ขณะนี้เราถูกล้อมที่สะพาน322ทราบแล้วเปลี่ยนสอนด้วย
หัวหน้าใหญ่พลวิทยุถูกปืนใหญ่ตายแล้ววิทยุพังพินาศเราจะทำยังไง
ไม่มีทางผมกำลังได้อีกแล้ว สั่งพวกเราให้ถอนเราไปตั้งลำฝั่งโน้น ถอนกำลัง
หัวใจใหญ่ถอนกำลังไปฝั่งโน้น
จะถือแนวรบฝั่งนี้เอาไว้ถึงเช้าเลยนะเราจะไม่ถอยกันไปไหนอีกแล้วจะสู้ตายกันทุกคนตายทุกคนสู้ตาย เอาไว้ได้ สว่างแล้ว จับเอาไว้ให้อยู่ จับเอาไว้ให้อยู่